สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการนะฮะ หล่อ ขอบบัวปูนนะ คือบ้านนี้มันก็ซื้อมา10 กว่าปีแล้วนะฮะ เห็นไหม ฝั่งนู้นจะมีบัวนะฮะ ฝั่งซ้ายมีบัวเห็นไหม มันมีรอบฝั่งแต่ตรงเนี้ย ช่างเขาไม่ ได้ ทำบัวมาให้นะ เสร็จแล้วผมก็ ตอนตรวจเนี่ยผมก็ตรวจแต่ในบ้านนะ ข้างนอกก็ลืมดูนะ จังหวะ มันเป็นเดือนสุดท้ายที่แบบว่าถ้ารับมอบบ้านจะได้10,000นะ ก็เร่งรีบไปหน่อย นะ ก็เลยต้องมาทำเองนะ ขั้นตอนก็คือ ใช้ตลับเมตรนะ วัดขอบบัวฝั่งนู้นนะ อันนั้นผมวัดได้แล้วประมาณ12 เซนนะ ก็เลยเห็นไหม ก็เลยเนี่ย เอา ทำเป็นรอยไว้นะ เสร็จแล้วก็ หาไม้แผ่นมานะ ทาบเสร็จ นะ ทาบให้มันตรงๆนะ เนี่ยดูให้มันแบบค่อนข้างตรงนะ อันนี้ไม้มันงอนะ ก็ตรงนี้ก็ได้ ตรงตรงหน่อย โอเค หาอะไรมา กันไม่หน่อย ผมก็ หินรองนะ อุ้ย ตรงนี้พยายาม จัดให้มันโอเคนะ โอเค โอเค เสร็จแล้วเอา มาวาง เดี๋ยวผมจัดกัน โอเค จัดให้มันตรงๆนะ แล้วเดี๋ยวผสมปูนนะ นี้ผมว่าปูนตักนะ แล้วเดี๋ยวผสมปูน ให้มันหนืดๆหน่อยนะฮะ อย่าให้มันเหลวมาก อันนี้ก็ผสมเสร็จแล้วนะฮะ นี่ผมก็จะให้มันหนืดๆหน่อยนะ เสร็จแล้วเนี่ยก่อนทำเนี่ยเราราดน้ำไปหน่อยนะ เพื่อให้มันติดดีนะ ราดน้ำไปหน่อย ปูนนี่ผมใช้ปูนกาวนะหรือจะใช้ปูนผสมเสร็จก็ได้นะเพราะผมรู้สึกว่ามันจะ มีทรายผสมมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่งั้นถ้าเกิด ซื้อปูนเพียวๆเนี่ย ก็จะต้องซื้อทรายมาผสมด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาหยอดกันเลย นี่ผมจะค่อยๆหยอดนะ ค่อยๆเท มือใหม่นะฮะ หยอดให้มันเต็มนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บงาน โอเคเดี๋ยวผมทำไปเรื่อยๆก่อน อันนี้นะครับก็เทปูนให้มันได้ระดับนะ เคาะๆมันหน่อยนะ มีตะกงตะเกียบอะไรก็ กระทุ้งกระทุ้งมันหน่อยนะเพื่อ มันจะได้ เต็มนะ อันนี้เสร็จแล้วนี่ ก็ปล่อยให้มันแห้งนะแล้วเดี๋ยวเราก็ถอดแบบออกนะ แล้วเดี๋ยวมา ขัดใช้ฟองน้ำ ชุบน้ำขัดนะให้มันเรียบ แล้วก็ทำสีต่อไปนะ โอเค อันนี้หลังจากหล่อปูนนะครับวันหนึ่งนะฮะ หล่อเมื่อวานวันนี้นะฮะผมก็เอาน้ำฉีดๆมันนะ เพื่อให้มันแข็งแรงยิ่งขึ้นนะแล้วเดี๋ยวสัก เย็นๆ ค่อยมาถอดแบบนะฮะ โอเค อันนี้เดี๋ยวจะมาแกะแบบนะฮะ เดี๋ยวผมแกะนะถอดปึ๊บ โอเค โอ้ โอ้ย โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยนะ มันมีปิ้นหน่อยก็เดี๋ยว อาจจะใช้กระดาษทรายขัดก็ได้นะ หรือเนี่ย นะ ค่อยๆแซะไป เพราะปูนมันยังไม่ได้แห้งมากนะ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยนะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาทำการเก็บนะ แล้วก็ทาสีก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ด้านข้างก็ จะติดหินนะ ส่วนนี้เดี๋ยวเก็บเสร็จรอมันแห้งสนิทปุ๊บก็ ทำสีก็เสร็จแล้ว โอเคครับวันนี้ก็เป็นการหล่อบัวแบบง่ายๆนะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขร่ำรวยเงินทองนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ สวัสดีครับ